เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม Minecraft Cobblemon อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมจะมาทำที่ปาล์มพี่พี่ปาล์มอะไรพี่พี่ฟาร์มเวลนะครับผม ที่ฟาร์มเวล monster จะได้เอาเวลมาอัปเกรดของได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้คำเออได้ทำการเรียกว่าอะไรนะ ขยายฟาร์มวัวและฟาร์มน้องแกะเพิ่มขึ้นมาแล้วทำให้ น้องแกะกับน้องวัวเนี่ยมีแบบ มีประชากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมาเจอโปเกมอนที่ดูน่าจะเก่งอีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตกับ ขออนุญาตกันเลยหนึ่งตัวครับ น้องชื่อว่าเพอร์คาบูนะครับผม มาเริ่มกันเลย อะไรที่มันทำให้น้องไม่ตายวะ เออลูกไฟอะ น่าเป็นธาตุที่ไม่น่าตาย โอเคแล้วเบาโคตรเลย โคตรเบา โอเค ขอโคตรไว้หายไปนานก่อนเลยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ติดงานเยอะครับผม งานเยอะลุกแบบท่วมหัวตัวไม่รอดกันเลยทีเดียว <coughs> แล้วก็ ตอนนี้เป็นหวัดนะ โอเค หวัดอีกแก เดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นหวัดนะตากฝนบ่อยนะช่วงนี้ โอเค นั่นแหละครับมาอัปเดตว่าผมหายไปค่อนข้างที่จะ นานนิดนึงนะผมคิดว่าจะมาช้ากว่าปกตินะ ปกติก็ไม่ได้ทำให้แบบมัน <laughs> มันเร็วขนาดนั้นเอ้ยไม่ทำมันช้าขนาดนั้นหรอกแต่แบบ ช่วงนี้ยุ่งจริงนะครับผมเดี๋ยว จะคอยมาแบบ อัปเดตเรื่อยแล้วกันนะว่าทำไมมาช้าทำไมแบบมา ไม่ตรงเวลาวันนี้นะโอเคตอนนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะ <laughs> จะได้รู้นะครับผมโอเคอะไรทำให้น้องไม่ตายบ้างวะเดี๋ยวนะ ไปไฟฟ้าหรอไม่เจ็บเนาะ อ๋อไม่เจ็บแต่ตายเลยโอเค อุ้ยจะจับอ่ะโอ้ก็ไม่คิดว่าจะซีหมองไปเลย ไปเลย โอเคเราไปรักษาโปเกมอนก่อนแล้วเราลงไปข้างล่างกันนะครับเราจะทำที่ฟาร์ม monster ตรง skeleton ที่เราไปเจอ spawn เลยนะฮะ โอเคจะได้แบบ easy easy ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะฮะผม จะได้คุยทำเป็น spawn monster แบบคนอื่นเขาเลยที่ใหญ่ๆสูงๆร้อยกว่าบล็อกกันน่ะแต่คิดอีกทีว่า ไม่น่าคุ้มกับเวลาต้อง เอ เอฟ เค ผมว่าไปเอา skeleton แล้วก็คอยตีมันตรงนั้นน่าง่ายกว่านะ โอเคพอจะได้แบบเอาผงกระดูกมา ขยายฟาร์ม ฟาร์มข้าวฟาร์มอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม โอเค thank you คุณทีขีรักษาเรียบร้อย โอเค เราต้องเตรียมตัวกันนิดนึงนะ เพราะว่าที่ขุดจะพังกันหมดแล้วโหแบบ <laughs> ใช้งานแบบ เต็มประสิทธิภาพสุดๆนะครับผม โอเค เราเก็บอาหารก็อาหารไปก่อนเดี๋ยวเก็บ เก็บอะไรไม่จำเป็นไปก่อนนะ อ่า นี่ต้องเอาไปด้วยเผื่อตายนะ เฮ้ย ต้องเอาห่างน้ำไปสองอัน โอเคทำมาละ สติ๊กมาเผื่อเจอเอาถ่านไปด้วย โอเค แล้วก็ ไม่มี โอเค เราตักน้ำมันก่อน แล้วก็ไป ทำการเอาซ่อมของอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะผม ทำของเหล็กพอแล้วมั้ง ของเลมอนก็ค่อย ใช้ตอนที่แบบมีอันจะกินนะครับผม โอเค <laughs> ตอนนี้ไม่มีอันจะกินนะ จนเหลือเกิน ว้าว ท้องฟ้าสวยงามมากเลยอะ โอเค จะถึงไหนอุ้ยอ๋อ อุ้ยตัวนี้ออกมาบ่อยมากเลยผมไม่เคยสู้กับมันเลย จะสักทีจะมั้งไม่เอาเสียเวลาโอเควันนี้เราจะทำภารกิจเราคือ <coughs> ห้อยเจ็บคอโอเค คนนิดนึงนะครับผม คือภารกิจของเราก็คือการ ทำฟาร์ม monster อัตโนมัติก็กึ่งอัตโนมัติแล้วกัน ก็อยากได้วิวด้วยก็ไม่ต้องอัตโนมัติแบบทั้งหมดนะครับผม โอเคทำเป็นที่ขุดเหล็ก สักสามสักสองอันพอแล้วมั้ง โอเคแล้วก็ถ่านเรามีเหลือมั้งไหมเนี่ยถ่านนะครับ ต้องการถ่านด้วยนิดนึงนะ โอเคจะได้ไม่มืดเกินไปทุกคนจะได้เห็น อ่าฮะโอเคตัวคาไปไหนวะ ไม่เคยเจอตัวคาเลยแบบหันไปหันซ้ายหันขวาตลอดเวลา โอเคมาปึ๊บ อะไรที่ใกล้พังเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาซ่อมที่หลังนะครับผม ใกล้พังก็เก็บเก็บไปก่อน อ่าฮะเอาอันนี้ขวานไปด้วย โอเคน่าพอแล้วมั้งเอาโปเกบอลไปด้วยเผื่อเจอ ใต้ดินนะโอเค monster ใต้ดิน แต่ก็ไม่น่าเจออะไรมั้งน่าจะนะ เก็บผักไว้ตรงนี้ก่อนไม่ว่าได้การยังเพิ่งใช้ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะยังไม่ต้องนะต้องฟาร์ม ต้องฟาร์มอ้อยมาก่อนนะผมเออแล้วผมฟาร์มฟาร์มอ้อยเพิ่มมาด้วยครับข้างกับฟาร์มไอพิคอตเลยนะเดี๋ยวพาไปดูโอเค ได้เลยนิดนึง ตรงนี้ตรงนี้เลยนี่นี่ผลไม้แต่ว่าลืม เอ่อลด damage ที่จะโจมตีประเภทติด ปกติครึ่งหนึ่งอุ้ยใช่หรอ ทำไมรู้สึกภาษาไทยอ่านยากจังวะโอ้คลิปเองวะโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เวลสามสิบแล้วนะฮะ ผมว่าผมจะผมว่าผมจะไม่ตายนะหวังว่านะ โอเคตรงนี้คือฟาร์มอ้อยขนาดเล็กของเรานะตอนนี้มีแค่นี้ รอมันโตก่อนเราค่อยขยายเพิ่มนะครับผม โอเค ไปครับลงไปข้างล่างดีกว่า ตอนนี้เราได้เวลาสมควรแล้วนะครับแล้วก็หลักใหม่ผมก็ไปจับโปเกมอนเพิ่มมาอีกนิดนึงนะผมไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีตัวที่น่าสนใจเท่าไหร่แต่เมื่อกี้มีตัวเนื้อสนใจตัวหนึ่งละแต่ก็หายไปแล้วฮะโอเคทอดมาทางนี้ โอ้ทางนี้เลยครับพังรัช ที่มันรัดเท่าไหร่ <coughs> เออแล้วคลิปหน้าเราอาจจะต้องมีการเดินทางกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ของพร้อมคนพร้อมเดี๋ยวนั้นหลังใหม่เพิ่มนิดนึงนะจะได้แบบคลิปต่อไปมันจะลง ลงแบบไม่ลงเลยวะเรียกว่าเดินทางต่อได้เลย <laughs> นะผมจะไปหาเจ้า ไอ้เจ้าอะไรนะไอ้พยาการ์ดอะเออนั่นแหละ trainer card นะครับไปหาคนที่อยู่ใน trainer card นะ จะได้แบบสู้ถือได้สักทีนะฮะ โอเคก็ลงไปประมาณชั้นเลวีนตรงที่เราลงไปไม่ลงนานแล้วลืมลืมลืมไปหมดเคนี่ไงจะละโอ้โหเราจะมีแค่ตลับมาหน่อยพี่ผมไม่อยากให้ตรงนั้นระเบิดอะพี่ ครับ ครับโอ้ยเราลืมมาล็อกออกมาเลยดีกว่าโอเคตอนนี้เราก็ต้องจัดการพื้นที่ให้กว้างกว่านี้ก่อน โอเคโอ้โหที่นี่ไม่เก็บของเลยเฮ้ยโอเคเราขยายพื้นที่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า พื้นที่นี้ไม่พอสำหรับให้ monster เกิดเยอะขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีพื้นที่พอสำหรับให้มันไหลลงไปด้วยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นแบบ basic basic เลยนะครับผมของ spawn monster อันนี้นี่ทองหรืออะไรอะ โอเคทองเรียบปังกัน ให้คุณแล้วกัน โอเค ผมจะให้ไหลไปทางนู้นนะน่าจะง่ายต่อการขยายพื้นที่มากกว่านะครับผม อันนี้ปิดเอาไว้ดีไหมนะ ปิดเอาไว้กัน ตรงนี้ปิดเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะแต่งที่หลังแล้วกันนะ เฮ้ยนี่ขอแบบเน้นใช้งานไม่เน้นสวยงามนะครับ โอเค ทางนี้ ไหลไปทางนู้น โอเค ต้องลึกลงไปประมาณ ประมาณนี้ โอเค โห แล้วลึกปุ๊บ แย่เลย คือ monster จะได้ตกมาไม่ติดหัวครับกรง spawn นะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถไหลลงไปให้เราตีฟรีๆได้นั่นเองนะผม แล้วเราต้องหาพื้นที่ที่เราสามารถยืนและตีมันได้ด้วยนะ โอเค แต่ฟาร์มนี้ก็ไม่ยากนะ น่าจะใช้เวลา ในการขุดมากกว่าในการแบบทำฟาร์มให้ใช้ให้ให้ใช้งานได้นะ เพราะฟาร์มนี้มันเน้นง่ายมาก ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะผม ก็สามารถไปทำตามกันได้เลย แต่หายากคือ spawn monster นั่นเองนะ ยากอย่างเดียวเรายังง่ายหมด โอเค อันนี้แปะเอาไว้ แปะเอาไว้ แล้วก็ จริงๆจะขยายซ้ายขวาเพิ่มก็ได้เนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่า เล็กๆเนี่ย เล็กกระทัดรัดนะ ตรงจะมีดี ลงมามันนี้ได้พอแล้วแหละ นะฮะ แล้วต้องทำห้องในการ เอ เอฟ เค ให้ monster ตกไปด้วย นะครับ แล้วก็ทำทางลงไปข้างล่างเพื่อจะไปตีมัน ต้องสูงอย่างน้อย ยี่สิบสอง บล็อกนะ เพื่อจะตกไม่ไม่ตายเลย แต่มันจะเหลือประมาณครึ่งหัวใจอยู่นะครับผม โอเค เออ ผมอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะ พอดีแบบไม่ได้อัดคลิปค่อนข้างที่จะนานประมาณเกือบอาทิตย์นึงเลยเลยมั้ง เออ พูดแบบติดขัดนิดนึงนะ โอเค นึกคำออกแล้วแต่พูดออกมาไม่ได้นะ สูงไปพอวะ ได้เลย โอเค ต่อไปต้องขุดไปข้างหน้าครับ ก่อนนั้นต้องทำแบบทำ infinity กัน น่าจะวัดได้ว่ามันไหลประมาณเท่าไหร่ ทำน้ำ infinity แล้วก็ทางสองทางนี้มา ทำอย่างนี้ อย่างนี้ ได้เลยครับ น้ำ infinity ง่ายได้ โอเค เราวัดพื้นที่ก่อนนะ ผมว่าไหลประมาณเจ็ดบล็อกคือตรงไหน อ่าฮะ ครับ โอ้ ได้ยังไง นิดนึง จริงๆก็น่ากว้างกว่านี้ได้แหละ แต่แบบเล็กๆกัน เผื่อ เผื่อแบบไม่ต้องใช้ ไม่ <laughs> ต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้นนะ ผมก็แบบตอนนี้ต้องรีบนอนนิดนึงไม่ใช่หรอก นะ แต่มีเวลาว่างแค่อ่านแค่ตอนกลางคืนด้วยนะผม เฮ้ย ถึงพอดีเลยตรงนี้เจ็ดบล็อก โอเค แม่คำนวณมาอย่างดี คิดว่าอะไรเชียว คิดเอาไว้แล้วเชียวละ เออ คลิปนี้อาจจะไม่มี replay ให้ดูนะ เพราะว่า ไม่มีเวลาตัดนั่นเองนะ <laughs> คือแบบอยากตัดให้มันดูดีแต่แบบไม่ได้มีเวลาจริงๆนะ ขออภัยด้วยนะ คลิปอาจจะดูแบบคล้ายๆแบบเห็นคนเห็นแต่แบบไม่ตัดเยอะอะผมตัดเพราะตอนที่แบบ ไม่มีอะไรเออ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ ก็ตัดออก <laughs> นะ โอเค อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ลองปิดตรงนี้ดูก่อน เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ เพิ่ม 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 เฮ้ย เอ้า โอ้ย ผมกด คิว อีกแล้ว เป็นอะไรชอบกด คิว ชอบพิงของเหลือเกินนะ โอเค พอดีแบบตัว คิว คีย์บอร์ดผมมันใกล้กับ ดับเบิลยู เออ มันเลยแบบ ชอบกดไปโดนอะตอนที่กดเลขหนึ่งอะเออ เพิ่ม เพิ่ม ตรงนี้ขึ้นไป เดี๋ยวต้องแต่งคลิปหลังไมค์แล้วกัน ไม่มีคลิปหลังไมค์หรอก แต่แบบตกแต่งหลังไมค์เอา นะ ให้มาดูดีหน่อย โอเค ปิดตรงนี้ด้วย น่าจะได้ละ ปิดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บตรงนี้ลงโอเค เรียบร้อยเสร็จ ตรงนี้ก็ ไม่เอาออกแล้วกันโอเคครับต้องขุดประมาณยี่สิบสองบล็อกโดยประมาณนะ แต่มันรู้ว่าแคบไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคผมกลัวตายวะ <laughs> รู้สึกว่าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดอุ้ยทำ เจ็ดละ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอเค ยี่สิบสองประมาณนี้ โอเคเราขึ้นไปข้างบนกัน เออช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยจริง นะ สมบอกขยันตากฝนซะด้วยไงประเด็นไม่ตากฝนชีวิตแบบไม่ไม่ลื่นลมนะ ต้องตากฝนให้เป็นหวัดซะหน่อย แต่ชีวิตง่ายเกินไปนะครับผม ต้องหาอะไรให้มันแบบชีวิต <laughs> ดูยากขึ้นมานิดนึง ตั้งไหนวะเนี่ยลืม นี่ไงโอ้โหขุดสูงไปจริงด้วย โอเค เราขุดไปอย่างนี้เลยยาวๆนะครับผม นี่ขุดจะพังก่อนเปล่าวะมันจะพังก่อนเลย ไม่เอาไม้มาเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาก็ได้ใกล้ๆครับไม่ไกลมาก เราก็ทดสอบว่า monster จะเกิดได้หรือเปล่าด้วยนะ แล้วมันตกไปเฮียจะเหลือหนึ่งหัวใจหรือเปล่า ต้องคอยลุ้นตรงนี้นี่แหละ ถ้าไม่ใช่หนึ่งหัวใจแล้วก็น่าจะต้องเพิ่มชั้นขึ้นไปอีก อุ้ยลงมาใกล้กว่าทีนะเนี่ย ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกก็ไกลอยู่โอเค พูดให้ดีใจเหมือนกันครับ อันนี้ต่อขึ้นมาโอเค โอเคพอดีไม่พังแต่ขึ้นยังไงให้มัน <laughs> ให้มันแบบต่อบอกน้อยที่สุดเนี่ยอยากรู้จังเลย โอเคเราลอง monster เกิดออกมากัน ถึงแล้วยังไหนเดี๋ยวนะ แล้วโอ้โหเกือบเกินอีกแล้วมันทำให้เกินตลอดเลยวะไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นช่อง เอ เอฟ เค แล้วกันนะเดี๋ยวมาเป็นช่อง เอ เอฟ เค กัน monster ที่เราจะออกมาคือ skeleton เราต้องแบบ เอ เอฟ เค แบบมีอะไรกั้นหน้านิดนึงนะ กันยิงฟรีชัวร์ๆนะครับ โอเคเราไปทุบ เอ้ยตกตกโอเคเกือบกลายเป็น monster ตอนนั้นละ ไปไปฮะผมเล่าเราก่อน อึ๊บ นะฮะ ลงไปเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ไปครับไปลงไปก่อนสิลงไปสิ ลงไป โอเค เฮ้ยไม่ตายสวยเอาละ ได้ผลได้ผลได้ผลอ่า โอเคครับเท่านี้ก็เสร็จละ ประเด็นคือต้องทำที่ เอ เอฟ เค กัน แต่หนึ่งเฮ้ยมาเยอะโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นครับผมผมผมมาดีผมไม่ได้มาร้ายครับ มาดีสุดเลยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะพี่ พี่ก็ตีผมเดียวเลยโอ้ยเยี่ยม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  monster เกือบแบบดีเยี่ยมเลยฮะโอเคเรามาดูข้างล่างกันดีกว่า ทำเป็นไดลงไปกันเนาะทำเป็นขั้นลงไป โอเคเดี๋ยวเราจกปลาวางนะจะได้กั้นไม่ให้มันยิงเข้ามาหาเราได้ ซึ่งมันรู้ได้กันได้จริงหรือเปล่า ตกมาเพิ่มตกมาเพิ่มอุ๊ยเอาพังอีก โอ้ยพังถูกเวลาซะด้วยจะถึงอยู่แล้ว โอเคครับขึ้นยังไงนะคะเนี่ย โอเคทางนี้ เราจะออกยังไงก่อนประเด็นคือออกไม่ได้นะฮะ นี่ไม้เลย แย่แล้ว ครับสวัสดีครับ ว้าวส่งมาเต็ม เอาละฮะประเด็นคือเราออกไงดีแย่แล้วออกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลืมไปว่าแบบที่ขุดพังปุ๊บออกไม่ได้อีกอะไรนะเดี๋ยว สักครู่สักครู่ นะทุบทุบด้วยมือก่อนแล้วกันโอ้ยไม่น่าเลยลืมพอพังแล้วมันแบบติดเลยใจเลยคราวนี้ใจอยู่ข้างในเลย รู้ว่าทำงานดีแต่ ไม่ต้องพังก็ได้หรือเปล่าเฮียคุง เอาว่าสองอันนี้ไม่พอโอ้โห นึกว่าจะพออีกเพราะว่าทำไม่ใหญ่ไงปกติทำใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่กว่านี้ประมาณนิดนึงอ่ะเออไม่เยอะมากกว่านี้หรอก โอเคอาจจะมีจัดจัดไมค์นิดนึงนะ จัดไมค์แล้วแบบยังมีเสียงควักๆนิดนึงขออภัยนะ โอเค ไปกันต่อฮะต้องไปขึ้นไปเอาพี่เอ็กซ์ซะหน่อย แล้วก็ไปทำบันไดลิงด้วย บันไดบันไดบันไดเอาน้ำไปด้วยฮะ ลืมน้ำจำเป็นเดี๋ยวนะคนเราก็ทำทางลงมาดีๆนะแบบตรงลงไปหาพี่ฟาร์มเวลเราเลย ตอนนี้ทำให้ทำได้แล้วกันฮะ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะอัปเกรดคอมนะทุกคนทำ ทำให้คลิปมันลื่นขึ้นไม่แหลกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม เนี่ยทุกคนในคลิปแบบลื่นๆไหลๆเข้าจะสวยกันเลยทีเดียว โอเค ตอนนี้เราข้ามฝั่งไปครับพี่ไอ้ก็ก่อนตอนนี้ สองอันแล้วกันน่าจะพออันนี้พอชัวร์ นะ โอเคแล้วทำเป็นบันไดมา พอเปล่าวะที่เวนันไม่น่าพอแน่เลย ไม่น่าพอนะโอเคเราเก็บของกันครับ เก็บหินไปก่อนเลยก็เศษพืชอันนี้เก็บไว้อันนี้ก่อนแล้วกัน อ่าแฮมแท็กแฮมแท็กเก็บไว้ในนี้ก็เก็บพวกนี้ก่อนแล้วกันไม่น่าใช้ตอนนี้หรอกโอเค ไปฮะไปกันต่อ หยุดแค่นี้ไม่ใช่เราอุ้ยใครเดินมานะครับ อิ อิ อี อี อีมาอุ้ยโอ้โหจับของเด็กซะด้วย เดี๋ยวครับอุ้ยนี่ไง พี่น้องคนนี้มาขอสู้หน่อยขอสู้หน่อย ต้องการจับหน่อยพอดีเลยพาโซ เอาเป็นอะไรดีเล็กโทบอลอ่ะน่าจะไม่แรง อุ้ยไม่แรงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร เอ๊บ ยา โอเคเปลี่ยนตัวครับเป็นอะไรที่โจมตีไม่แรงดีนะ นี่กันครับ น้องม้าเลยของเรา เอาละน้องม้าอุ้ยเข้าไปโจมตีได้หรอ ไม่เป็นไรเอาลูกไฟไปครับน่าจะไม่แรง ไม่แรงสวยไม่แรงจับได้เลยปะ น่าจับไปเลยนะ ไป โหดูดิแน่นอนแน่นสุดนะ แต่ไม่มีไฟปักเลยนะมืดขึ้นนะดู เอาไปสักหน่อยครับเอาไปสักหน่อย เสียงอะไร เฮ้ยยังไม่ได้เหรอ เออเป็น นี่อะไร ทำอีกที โอเค ใช่ปะสองวันแล้วนะ สองแล้วโอเคจัดไปครับเป็นได้เหมือนเดิม ย่ำไปเลยกินดอสออกมาอีกครับย่ำไปเลย let's go ลงไปห้ามเหมือนเดิมเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่ คนละรูครับคนละรูรูไหนเนี่ย
Two thousand years later.
โอเคโอ้โหลึกเหมือนกันนะที่เราทำเนี่ยนี่ก็แล้วกันไปเลยลิงตรงนี้ก่อนเลย ไปไปนี้แต่เริ่ม อ่านี่แหละก็ทำเป็นไดลิงตรงนี้ เฮ้ยอันเดียวโอ้ย เดี๋ยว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  โอเค เกือบ เกือบซี่ไงเคไปซะเลี้ยว โอเคไม่เป็นไร easy easy และสูอ่าเอาวันนี้ไปแปะเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เฮ้ยเอาเหลือตัวเดียวเฉยเลย เหลือทีเดียววะตีทีเดียววะตีไม่ถึงอีก นิดนึงนิดนึง โอเค โอ้ยทีเดียวสวยเรียบร้อยเรียบร้อย คราวนี้เราก็รอ เอ เค ให้ monster ตกมาฮะคือจบนะฮะ อย่างแรกคือเราต้องทำให้เราตีตรงเท้ามันได้นะต้องลงไประบับไฟด้วย ตรงเท้าพอดีปะโอเคไม่พอดี เรามีเรามีสองช่อง อ่าฮะ โอเคลึกไป ตรงนี้ ย่ำนี่ครับเรียบร้อยนะครับ คราวนี้สมัคร monster แบบ easy easy ก็เสร็จแล้วแห้งยากตรงหา spawn ให้เจอแค่นั้นเอง นะครับผม โอเคเราปักบันไดลงกัน แล้วก็ไปลองไปยืน เอ เอฟ เค ให้มันความสวยงามนะครับ จะได้แบบไม่มีตัวอะไรแบบ เดินมันพอมันเดินมามันอาจจะแบบติดตรงนี้แล้วก็ตกไปไม่ถึงข้างล่างนะ แล้วก็จะมาจ้วงเราจนหายไปแมวนะเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจของเรา เราลองไป เอ เอฟ เค แล้วดูกันว่าจะตกไป กี่ตัวกันนะฮะมาแล้วนี่ไง ทอดเจ้าการตัวนี้เดิม เฮ้ยมาแล้วโอ้โหเลยมันก็ตีเราเลย เห็นมันยิงกันเองด้วย เฮ้ยเอาตายเลย น้อยนะแกยิงเพื่อนแกทำไมอ่ะ เฮ้ยฉันไม่ได้แกยิงกันเองซะหน่อย เรียบร้อยครับเราก็แค่ เอ เอฟ เค แล้วก็รอให้มันเต็มข้างล่างนะก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปทำหนังสือกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้อะไรอะ ฮะ monster เหรอตอนนั้นอะ คืออะไรอะเอ้าหายไปแล้ว ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเรามาจัดการที่ตัวนี้กัน เฮ้ยลงมาเพิ่มแล้วลงมาเพิ่มแล้วแขกของเราเยี่ยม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  มาครับไปดูดีกว่าแขกของเราอยู่สุขสบายกันหรือเปล่าสวัสดีครับ อ๋อตีมือเป็นไงโอ้โหชิวๆโอเคเท่านี้ก็สำเร็จแล้วก็วางกล่องเอาไว้ตรงนี้ กล่องนี้จะแยกเอา เอาทิ้งเลย โอเคทำนี้ก่อน กล่องนี้จะแยกเป็นระหว่างธนูกับกระดูกนะฮะผมจะได้แบบไม่ไม่ทับกัน แล้วก็เก็บไปเยอะขึ้นนะฮะผมโอเคจริงๆก็ทำเป็นกล่องใหญ่ดีกว่าแหละ แต่ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับเราขึ้นไปทำชั้นหนังสือเพิ่มนิดนึงจะได้ครับเป็น enchant level สามสิบได้นะฮะเดี๋ยว เอ เอฟ เค เดี๋ยวผมมาทำหลังไมค์นะครับผมเพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรทำหรอกนะเอ้ยไม่มีอะไรมากหรอกไม่มีอะไรมากก็แค่รอ monster เกิดแล้วก็ลงไปตีแบบชิวๆโอเคเราจะไปเก็บอ้อยตอนนั้นก่อนนะครับผมอ้อยให้แบบที่เราปลูกเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยแบบไปทำ ไปรวมกับไอ้เจ้าหนังสัตว์ไอ้สังวัวของเราหนังสัตว์อะไรวะหนังวัวนะ โอเคหนังวัวของหนังสัตว์แหละแล้วครับ ขอสักนิดนึงไม่เยอะมาก แต่ไม้เราจะพอใช่ไหมเนี่ยหน้าไม้น่าจะพอแหละผมตัดเยอะมากเลยดีกว่าเออแต่ผมลืมเพิ่งถึง mod mod นึงผมลงมาใหม่นะทำดูดูกัน เป็น mod ที่ช่วยให้เราตัดไม้ง่ายขึ้นแบบไม่ต้องตัดทั้งต้นแบบ ทีละบล็อกทีละบล็อกอะเราตัดแบบบล็อกเดียวเราก็ล้มหมดเลย พร้อมกับไอ้เจ้าใบไม้ด้วยนะครับแต่มันจะจะไม่ทำให้ง่ายเกินไปนะครับผมเพราะว่าจะจะทำแบบให้มันแตกทีละชิ้นทีละชิ้นด้วยนะ เป็น mod นี้เลยนะครับผม โอเคเราไปเอาอ้อยมาเพิ่มดีกว่า มันจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่า เออแบบ ตื่นไมค์นิดนึงนะ แบบไม่ได้พูดนานก็พูดพูดกัน นะโอเคพูดเยอะแบบไม่พูดเยอะงี้มานานละ ถ้าที่อยู่คนเดียวนะฮะพูดคนเดียวคนเดียวเก่ง เยี่ยมเยี่ยมว้าวพอดีปลูกเพิ่มเลย โอเค รู้สึก particle น้ำนี่มันทำให้ผม lag ว่ะโอเคอุ้ยโอ้น้องวัวติดข้างในด้วยหรอไม่เป็นไรนะทำให้ปลดปล่อยไปจากที่นี่โอเคไม่ drop ไม่ drop ด้วย ไม่เป็นไรพี่ทางนี้เลย นี่นี่นี่ ทำไปก็ได้ครับ แล้วเสร็จทำได้สิบแปดอันนะฮะ แล้วก็เอาไม้มา หก shelf อุ้ยเอาเดี๋ยว หก shelf เนาะ เหลือสาม shelf ยังไม่ทำ ตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยประเด็นถึงตรงนี้เลย อันนี้เวลสิบแปดถึงสิบแปดอยู่เนาะ ไป แปดสิบแปดไม่พอไม่พอ ต้องหาไม้มาเพิ่มอีก เฮ้ยโอ้โหเรามีท็อตเยอะมากเลยดีกว่าไม่เคยใช้เลยเหรอตรงนี้ สงสัยลืมนะครับไว้แล้วลืม เนี่ยครับไว้จะลืมตลอดเลย อืมต้องครับใหม่ทุกวันไป เงียบอ่าฮะนี่นี่อีกสาม shelf โอเคอีกสาม shelf มาระต้องหาน้องวัวเพิ่มจริงด้วยว่ะ หนังไม่พอต้องหาหนังเพิ่ม อ่าตรงไหนดีตรงนี้ ยี่สิบสี่โอเคเกือบได้ละเกือบได้ละ นิดนึง ต้องได้ไข่สักประมาณสองถึงสามเอ้ยประมาณสี่อันได้ประมาณสี่ใช่ใช่ใช่ สองถ้าหาหนังสัตว์สิบสองชิ้น น้องวัวสิบสองตัวจะพอ <laughs> น้องวัวสิบสองตัวจะพอหรือเปล่าเนี่ย จะพอพอหรือเปล่าครับ ขอยัดเลย ขอยัดจ้วงทีละตัว ขอยัดจ้วงเลยครับ สองตัวเองไม่เยอะหรอก ปึ๊บ แค่เกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้แหละไม่เป็นไรตายยังมีศักดิ์ศรี ตายยังมีศักดิ์ศรีเถอะ ตายยังมีศักดิ์ศรี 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 ตาย ตายเสร็จละโอเค โอเคน่าจะพอดีละ ไม่ใช่น้องแมวฮะไม่จากไหนอะ ไม่เสียงแมวจากไหนอะ ไม่เสียงแมว แต่แมวไหนไม่รู้ แมวปีศาจชัวร์ ไม่เป็นไร ไปครับน่าจะพอละ อ่าฮะแล้วก็เอ้ยกระดาษเราไม่พอดีว่า กระดาษหมดอีกคราวนี้ มันมีกระดาษเหลือเลยไหมไม่มี ผมไม่มีเลยเหรอก่อนเลย โอเคแล้วก็มีหนึ่งเชลฟ์ ครับ ต้องหาอ้อยเพิ่มนะไอ้ตัวอะไรเนี่ย มีน้องม้านินมังกรหรือเปล่า หรือสามเก้านี้ไม่มีชื่อดีกว่า ถ้าผมได้เคยสังเกตแล้วเฮ้ยโคลบเหรอ ชีวิตมีโคโบกโคลบไป เฮียดอครับ เฮียดอจะไปเลยปะวะ เป็นน้ำตก เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเกือบไปเหมือนกันเฮียดอเรา วิสวยไม่นั้น ไม่แต่ก็เจ็บอยู่เนี่ยเอาอะไรที่มันดูไม่เจ็บดี อะไรที่ดูเจ็บน่าเป็นท่าเดียวกัน มาครับข้อบวกข้อลบเพื่อกัน ชีวิตเป็นครัวบวกครัวลบมา เอาเป็นลูกบอลอิเล็กทริก หนึ่งที ไม่เจ็บสวยต่อไปครับถ้า Electro Ball อีกที Electric Ball ชื่อท่าไม่เคยถูกหรอก พูดไว้ก่อน ไป สติ วิ่งไม่แรงไงถ้าสายฟ้าเหมือนกันไงล่ะ แค่เป็นพี่น้องกันนะจำให้อะไรได้สิโอ้ยจะได้ละ โบกิบอล is me โอเคเราไปวางนี้กันเท่าไหร่ละ ยี่สิบหกโอ้ไม่พอต้องการอีกเนี่ยน่าต้องไปอีกสามมันได้อยู่ เรียบร้อยตอนนี้โปเกมอนเราหมดแล้วอะไม่เป็นไร เนี่ยเรานอนก่อนให้เช้า เที่ยวละ ครับ มืดอย่างนี้ต้องรีบนอน ถ้าเราน้องอ้อยโตเราจะทำเป็น ที่สามสิบไปแล้วนะเดี๋ยวทำหลังไมค์แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผม โอเคครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปจะลงช้านึงแต่ผมพยายามให้มาเร็วที่สุดนะครับผมเดี๋ยวทำตัวให้ว่างๆเอาไว้นะ ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่รอดูนะครับผมขอบคุณที่ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมไปทุกคลิปเลยนะตอนนี้ขอเจอเอ้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ